อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองครับอันนี้เป็นตัวอย่างของฟาร์มปศุสัตว์เนาะฟาร์มเนี่ยต้องการผสมสูตรอาหารครับสุกรขุนนะครับโดยที่ใช้วัตถุดิบใช้วัตถุดิบสองชนิดนะครับคือรำข้าวแล้วก็กากถั่วเหลือง วัตถุดิบสองอันนี้มันก็มีราคาแล้วคุณคุณค่าทางโภชนาการที่ไม่เหมือนกันนะครับถูกให้มาตามตารางเนาะเวลาเขาดูก็อาจจะแบบดูโปรตีนดูเส้นใยดูพลังงานนะครับโดยที่วัตถุดิบสองชนิดนี้ก็มีราคาโปรตีนเส้นใยแล้วก็พลังงานตามนี้นะครับ ข้อกำหนดเนี่ยก็มีข้อกำหนดของปริมาณโปรตีนรวมปริมาณเส้นใยปริมาณพลังงานรวมนะครับที่เขาต้องการต่ออาหารหนึ่งกิโลนะ คราวนี้ เขาถามว่า เขาควรผสมรำข้าวแล้วกากถั่วเหลืองในสัดส่วนเท่าไหร่ เพื่อให้ได้อาหารหนึ่งกิโลกรัมนะครับตามข้อกำหนดทางโภชนาการโดยที่มีต้นทุนรวมต่ำที่สุด ต้องทำยังไงเอ่ย ในกรณีนี้ อ่ะกำหนดตัวแปรก่อนเนาะ ให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นอะไรดีครับ ให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นจำนวนรำข้าวเนาะ อ่ะเป็นสัดส่วนของรำข้าวก็ได้นะครับ อ่ะเป็น อ่ะสัดส่วนของรำข้าวเนาะ หน่วยเป็นกิโลกรัมถูกไหม เอ็กซ์ สอง เป็นอะไรครับ จำนวนของ กากถั่วเหลืองนะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เรามีข้อจำกัดอะไรบ้างเอ่ย แล้วเราต้องการทำอะไรเนาะเขาบอกว่า เขาอยากได้ข้อกำหนดทางโภชนาการนะแต่มีต้นทุนรวมต่ำที่สุดใช่ปะ เขาอยากได้ต้นทุนรวมต่ำที่สุดดังนั้นสมการเป้าหมายของเราคืออะไรครับ เป้าหมายของเราคือทำให้ต้นทุนต่ำที่สุดถูกปะ ต้นทุนนะครับ ต้นทุน ต่ำที่สุดเนาะ นั่นก็คือหาค่าต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดของอ่ะ ต้นทุนภาษาอังกฤษคือ cost นะครับ cost C O S T เนาะ cost C นะครับเราก็จะใช้ตัวแทน C เนาะ ของราคาต้นทุนนะครับ ต้นทุนเนี่ยถ้าเราใช้ รำข้าว เอ็กซ์ หนึ่ง กากถั่วเหลือง เอ็กซ์ สอง ดังนั้นต้นทุนคือ เท่าไหร่ครับ หกจุดห้า x หนึ่ง บวก สิบสอง x สอง เนาะเพราะเราเห็นแล้วว่าราคาต้นทุนของรำข้าวต่อกิโลคือ หกจุดห้า ต่อกิโลของกากถั่วเหลืองคือ สิบสอง นะครับดังนั้นต้นทุนรวมก็คือเท่านี้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหาค่าต่ำสุดแต่เราก็มีข้อจำกัดเนาะภายใต้ข้อจำกัดของอะไรบ้างครับ อันดับแรกข้อจำกัดของเราเนี่ยเขาอยากผสมให้ได้กี่โลก่อน หนึ่งกิโลนะครับ ผสม ให้ได้หนึ่งกิโลกรัมดังนั้น x หนึ่งบวก x สอง ต้องเป็น ถ้าเอาแค่หนึ่งกิโลเป๊ะๆเลยคือเขาต้องการแค่ดูสัดส่วนเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะสัดส่วนนี้ไปทำต่อหนึ่งกิโลก็ไปคูณเอานะดังนั้น x หนึ่งบวก x สอง ต้องเท่ากับ หนึ่ง ในที่นี้เรามีเงื่อนไขข้อจำกัดที่เป็นสมการ เมื่อกี้เราไม่มีเลยเนาะพอนี้เราต้องการที่บอกว่าเราจะผสมให้ได้หนึ่งกิโลนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ในนี้ไม่เป็นไรนะครับ x หนึ่งบวก x สองเท่ากับหนึ่งได้นะ เรามีปริมาณโปรตีนรวมอีกถูกปะ อ่าโปรตีนรวมมีอะไรบ้างครับ โปรตีนของรำข้าวคือสิบห้าเนาะสิบห้า x หนึ่ง บวกอะไรครับ
สามสิบห้า x สอง
สามสิบห้า x สอง ต้องมีอย่างน้อยกี่หน่วย ยี่สิบสี่เครื่องหมายต้องเป็น มากกว่าเท่ากับนะครับเนาะไม่น้อยกว่ายี่สิบสี่เนาะ โปรตีนรวมนะครับ เราหาอะไรอีกนะ เส้นใยรวมนะ เส้นใยนะครับ เส้นใยของรำข้าวมีเท่าไหร่ แปดเนาะกากถั่วเหลืองมีสามนะครับดังนั้นเป็น แปด x หนึ่งใช่ไหม รำข้าวนะครับแปดหน่วยของ x ต่อ ต่อกิโลของรำข้าวคือได้แปดหน่วยนะครับแล้วก็มา เท่าไหร่นะสามของ x สองเนาะ รวมกันต้องเป็นยังไงครับ ไม่เกินหกหน่วยแสดงว่า น้อยกว่าเท่ากับหกหน่วย ถัดไปนะครับ เรามีเงื่อนไขของพลังงานเนาะ พอมองเห็นหน่วยตัวอาจจะเล็กนิดนึง แต่คราวนี้ผมมองไม่เห็นว่าเงื่อนไขเป็นอะไรพลังงานเป็น สี่พัน กับ สองพันแปดร้อย เนาะ สี่พัน สำหรับรำข้าวใช่ไหมครับสำหรับ เอ็กซ์ หนึ่ง เนาะ บวกกับ สองพันแปดร้อย ใช่ไหมครับของ เอ็กซ์ สอง รวมกันต้องเป็นยังไงนะ ไม่เกิน สามพันสองร้อย นะครับ เราไม่อยากให้ แคลอรี่เยอะไปนะครับโอเค เอาเลยนะไม่น้อยกว่าโอ้โทษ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 แต่ว่าเราอยากให้แคลอรี่ไม่ต่ำกว่าแต่ว่าอย่างน้อยต้องมีปริมาณเท่าไหร่ที่เราต้องการโอเคโอเคโอเค อันนี้ได้เหมือนกันทุกคนไหม และโดยที่อะไรครับ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง เป็นยังไงด้วย มากกว่าเท่ากับศูนย์อย่าลืมวันนี้นะเพราะว่าเราเราดูโจทย์ที่เราไม่ตัดสินใจแบบเป็นลบนะครับ เห็นเนาะ อันนี้ก็จะมีทั้งเท่ากับมากกว่าน้อยกว่าปะปนกันไปข้อจำกัดเป็นอะไรก็ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเรียนรู้ว่าเราจะแก้ ระบบพวกนี้ยังไงอ่ะ ตัวแบบกำหนดการเชิงเส้นถัดไปครับอันนี้ มีอยู่สวนผลไม้แล้วนะครับมีปลูกสองอย่างนะมะม่วงกับลำไยนะครับ เขาบอกว่าจำเป็นต้องจัดการแรงงานสำหรับการห่อผลมะม่วงแล้วก็ตัดแต่งกิ่งลำไยนะเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตรวมนะครับ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์คราวนี้ไม่ได้ให้มาเป็นตารางนะ แต่เขาก็ยังแยกมาให้อยู่เนาะเขาบอกว่าข้อมูลค่าผลผลิตเนี่ย ห่อผลมะม่วงให้ค่าผลผลิต หนึ่งพันสองร้อย ต่อชั่วโมงแรงงาน ตัดแต่งกิ่งลำไยให้ค่าผลผลิต เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงแรงงานนะครับ เรามีข้อจำกัดของบุคคลเนาะของ คนที่มาทำงานให้เรานะครับแรงงานรวมนะสำหรับสองกิจกรรมนี้ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์มีคนมาให้แค่นั้นนะครับ แรงงานเฉพาะทางเนี่ยถ้าแบบห่อผลมะม่วงต้องใช้แรงงานที่มีความชำนาญไม่เกินเก้าสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตัดแต่งกิ่งลำไยนะครับต้องใช้ไม่น้อยกว่าห้าสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ คำถามก็เลยอยากรู้ว่า สวนเนี่ยต้องจัดสรรเวลาแรงงานอย่างไรนะครับสำหรับการกิจกรรมสองอันนี้ห่อผลมะม่วงแล้วก็ตัดแต่งกิ่งลำไยนะกี่ชั่วโมง เพื่อให้ค่าผลผลิตรวมของสวนในสัปดาห์นั้นมีค่าสูงสุดนะ ตัวแปรคืออะไรบ้างครับ เราต้องตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจจัดสรรเวลาใช่ปะ ดังนั้นให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นอะไรดีครับ เป็นจำนวนของ ชั่วโมงที่ทำไม ชั่วโมงของมะม่วงนะครับ เอ็กซ์ สอง เป็นจำนวนชั่วโมงที่ ตัดแต่งกิ่งลำไยเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจถูกปะเราต้องตัดสินใจว่าเราจะให้ใครทำอะไรเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะครับ สมการเป้าหมายของเราคืออะไรนะเราต้องการจะหาค่าสูงสุดของอะไร สมการเป้าหมายนะครับ หาค่าสูงสุด ของ ผลผลิต รวมนะครับ เขาให้ย่อมาว่า พี วี เนาะ พี วี นะครับ ถ้าสมมติว่าเราห่อผลมะม่วง x หนึ่ง ชั่วโมงเราได้ค่าผลผลิตเท่าไหร่ครับ ค่าผลผลิตเท่าไหร่เอ่ยห่อมะม่วง พันสองใช่ปะ อันนี้ที่ยังค่าผลผลิตเหรอผมเขียนว่าค่าผลผลิตเนาะ ค่าผลผลิตนะครับ พี วี เนาะ ห่อม่วงได้พันสองนะครับหมายถึงมันเกิดกำไรพันสองร้อยบาทต่อส่วนนะ พูดต่อชัดกัน อ่ะหลังนั้นเรามีพันสองร้อยบาทคูณ x หนึ่งใช่ไหมครับแล้วต้องบวกด้วย เก้าร้อยห้าสิบบาทคูณ x สอง เห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหาค่าสูงสุดของมันเรายังไม่รู้หรอกว่าค่าสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูด้วยกันวิธีหาผลเฉลยเนาะ คราวนี้เรามีเงื่อนภายใต้ข้อจำกัดอะไรบ้างครับ ข้อจำกัดก็จะเป็นเวลา เป็นเวลาเนาะ ส่วนมีแรงงานรวมกับสองกิจกรรมนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงครับต้องแปลว่า อะไรรวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ x หนึ่งบวก x สองรวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ เราใช้เวลารวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงนะครับ ข้อจำกัดเรื่องแรงงาน กิจกรรมการห่อผลมะม่วงต้องใช้แรงงานไม่เกินเก้าสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์แปลว่า x หนึ่งต้อง ไม่เกินเก้าสิบแปลว่า น้อยกว่าเท่ากับนะครับ เออส่วนใหญ่ในในบทนี้นะน้อยกว่าจะน้อยกว่าเท่ากับเสมอนะครับจะไม่มีน้อยกว่าแบบน้อยกว่าแต่ไม่มีเท่ากับจะไม่ค่อยมีนะครับ เอ่อนั่นแหละอีกบำรุงรักษาใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ลำไยเนี่ยต้องใช้กิจกรรมนี้ไม่น้อยกว่าห้าสิบชั่วโมงแปลว่า x สองต้อง มากกว่าเท่ากับห้าสิบนะครับโอเคนะ และโดยที่เราเอา x หนึ่ง x สองเป็นลบได้ไหมครับ ทาง x หนึ่ง x สองจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ โอเคไหม เราน่าจะเริ่มพอ คุ้นชินกับอันนี้ละใช่ไหมครับคราวนี้ผมขออีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างสุดท้ายก่อน เราไปวันนี้นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นการผสมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมละนะ คราวนี้ไม่ได้ให้ข้อจำกัดอะไรนะให้มาเป็นพืชเลยนะครับ เขาบอกว่านักโภชนาการเนี่ยเมื่อเมื่อกี้จดทันไหมลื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 ม อ่ะโอเคไหม โอเคนะครับต่อนะ อ่ะ เขาบอกว่านักโภชนาการเนี่ยต้องการออกแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอาหารพิเศษเนาะโดยใช้อาหารสองชนิดที่แตกต่างกันนะครับ โดยผสมอาหารทั้งสองชนิดนี้ต้องมีส่วนผสมของวิตามิน A อย่างน้อยแปดหน่วยวิตามิน C อย่างน้อยสิบหน่วย อาหาร เขาผสมจากอาหาร X เนาะอาหาร X คือแต่ละกิโลกรัมเนี่ยมีวิตามิน A สองหน่วย C หนึ่งหน่วยอาหาร Y มี A สอง A หนึ่งหน่วย C สองหน่วย เขาบอกว่านักโภชนาการเนาะต้องการผสมอาหาร X กับ Y รวมกันนะครับ เพื่อให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะ ถ้า X มีต้นทุนห้าสิบ Y มีต้นทุนเจ็ดสิบต้องทำยังไงครับ เราก็ตัดสินใจกับอะไรบ้าง มีตัวแปรคือ ตัวแปรคือจำนวนของสิ่งที่ใส่ถูกปะ ถูกไหม ใส่ ดูคำถามนะต้องผสม x และ y อย่างละกี่กิโลกรัมอันนี้เป็นสิ่งที่ระบุเราว่าเราต้องตัดสินใจทำอะไรเนาะใส่ x กี่กิโลใส่ y กี่กิโลถูกไหมครับ ดังนั้นผมก็จะให้ x ให้ x ไปเลยเนาะแทน จำนวนอาหาร x แล้วก็ y นะครับ แทนจำนวนอาหาร y หรือจะเป็น x หนึ่ง x สองก็ได้แต่ไหนๆมันก็เป็น x กับ y แล้วเนาะ ใช่ปะอันนี้คือตัวแปรที่เราต้องใช้ตัดสินใจ เพราะเราเขาถามเราว่าเราต้องผสมอาหารอย่างละกี่กิโล แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราใส่ x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ สมการเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคือทำอะไรครับ เป้าหมายคือ เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดใช่ปะ แสดงว่าลดต้นทุนใช่ไหมครับ หาค่าต่ำสุด ของต้นทุนเนาะ ต้นทุนเมื่อกี้ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ cost นะครับ cost นะ ก็คือ C นะครับเท่ากับ x ต้นทุนห้าสิบบาทแสดงว่าถ้าใช้อาหาร x x กิโล ต้นทุนของเราคือ ห้าสิบ x บวกกับ เจ็ดสิบ y นะครับมีเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรบ้างเอ่ย ภายใต้ข้อจำกัดที่ว่า อ่าค่อยๆดูเนาะเขาบอกว่า จะต้องมีส่วนผสมของ A แปดหน่วยแล้วก็ C อย่างน้อยสิบหน่วยเนาะ แต่ว่าข้อจำกัดอย่างแรกของเราคือวิตามิน A ถูกไหมครับ วิตามิน A ของเรามันต้องมีอย่างน้อยแปดหน่วย X ให้เรามากี่หน่วย อันนี้ต่อกิโลเนาะโทษทีโทษทีต่อกิโลนะครับ X ให้เรามา X ให้ A เรามากี่หน่วยครับ สองหน่วยเนาะดังนั้นใช้ x หน่วยก็คือได้ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ y ให้เรามากี่หน่วยวิตามิน A หนึ่งหน่วยเนาะอาหาร y แต่ละกิโลให้หนึ่งหน่วยนะครับ บวก หนึ่ง y นะครับ อันเนี้ยวิตามิน A รวมกันเนาะจะต้องยังไง มีส่วนผสมของวิตามิน A อย่างน้อย แปดหน่วยนะครับ มากกว่าเท่ากับแปด อ่ะวิตามิน C ล่ะ ตัว A กับตัว C ไม่ใช่ตัวแปรนะครับในที่นี้ เป็นแค่ชื่อวิตามินเฉยๆนะ อ่ะวิตามิน C เราต้องมีอย่างน้อยสิบหน่วยแต่ X ให้เรามากี่หน่วยครับ หนึ่งหน่วยเนาะ X ให้เรามาหนึ่ง X ใช่ปะ Y ให้เรามากี่หน่วยครับวิตามิน C สองหน่วยเนาะ แล้วรวมกันต้องเป็นยังไงครับ มากกว่าเท่ากับ สิบ โดยที่ X กับ Y ที่เป็นตัวแปรตัดสินใจเราต้องเป็นยังไงครับ มากกว่าเท่ากับศูนย์นะงั้นมีสามอย่างนะครับที่เราเวลาเราเขียน สี่อย่างที่เราเขียนตัวแบบตัวแปรตัดสินใจสมการเป้าหมายข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไขการบวกเนาะเงื่อนไขที่ไม่เป็นลบนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของตัวแบบทางคณิตศาสตร์ทุกตัวแบบทางคณิตศาสตร์นะครับมันก็จะมีรูปแบบที่เป็นรูปแบบบัญญัตินะอันนี้ขอ เล็กน้อยเนาะเป็นรูปแบบบัญญัติทุกอย่างสามารถจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้ได้อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ต้องกังวลมากครับแค่ให้ดูเฉยๆก็คือมีสมการเป้าหมายอาจจะเป็นหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดเนาะ ทุกอย่างจะถูกจัดให้เป็นอย่างนี้ได้เนาะข้อจำกัดอาจจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับอะไรโดยที่เงื่อนไขเป็นบวกเห็นปะมีสามอย่างเหมือนเราเลยเนาะเป้าหมายข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไขที่ไม่เป็นลบนะครับ ถ้าเป็นค่าต่ำสุดก็เช่นเดียวกันเนาะแต่ข้อจำกัดจะต่างกันนะครับ ค่าสูงสุด เงื่อนไขจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับค่าต่ำสุดเงื่อนไขจะเป็นมากกว่าเท่ากับ โอเคนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนาะค่าต่ำสุดเงื่อนไขมากกว่าเท่ากับอ่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาคุยกันเรื่องเราจะแก้ระบบสมการพวกนี้ได้อย่างไรนะครับอ่าเจอกันครั้งหน้าวัน อังคารครับเจอกันครับผม ขอบคุณครับเจอกันครับ